ไม่ได้
มาจะได้จบ
สวัสดีชาว Talk Talk นะครับ โอเคครับ
20 วินะ
วันนี้เราจะมาดูกัน
กลัววะ
จุบกันนะครับ โอเค <coughs> เดี๋ยวรอก่อนนะครับ
โอ้ยกลัวจริงๆอะเนี่ย
เร็ว เดี๋ยวดิอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอเค1 2 3กลัว ไม่กล้าจุ๊บจริงๆ
รอก่อน
หัวใจเต้นตึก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 เลยอะ เข้าใจเลยอะ
มือสั่นดีมือสั่น
โอ้ ขนลุกเลย user ขนลุกเลย
ครับดีเจบอลกับดีเจไอครับ
เดี๋ยวมีรอบสอง
จะหลับแล้ว
เอ้ยหยุดเพิ่มด้วยอ่ะคนดูเยอะอะ
user ฝากกดติดตาม DJI แล้วก็ DJ บอลลี่ด้วยนะหัวแดงคนแรกนะคะ DJ บอลลี่นะเขาเองฝากกดติดตามด้วย
ยังไม่ทำเออทำละทำละทำละ
ยังไม่ทำยูยิ่งเยอะ20 วินะ ไม่โดนกันสักที
มันหลับตามันเลยไม่โดน
ก็มันหลับตาไงมันเลยมองไม่เห็น
เออแป๊บนึงดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเปลี่ยนเพิ่มเปลี่ยนเริ่มเพลงใหม่ก่อน
มันจูบกับผู้หญิงอ่ะ
เออเพื่อนนะเว้ย
ขนลุกอ่ะ
เพื่อนนะเว้ย
วันนี้จะจูบกันวันนี้
อ่ะวิจะเขาน้ำ
ตอนนี้ก็เวลา ตี 5:23
เฮ้ย เสียสิ่งแล้วเนี่ย น้ำลายไหลไหมล่ะไม่ไหล
5 วิ
แต่น้ำตาจะไหลอ่ะ
วิแล้ว
โคตรไหลใช่
ชาร์จแบตให้หน่อยดีแบตหมด5 วิแล้ว5 วิแล้วขาด15 วิโอเคป่ะ คือมันขำก่อนไงถ้ามันไม่ขำมันก็ได้อยู่ คือมันขำก่อน แค่นี้ก็คุ้มแล้วจริงเหรอ บัตรฟรีก็คุ้มดิคนส่งอ่ะ ถามคนส่งอ่ะคุ้มเปล่า user ดอกไม้อะดอกไม้โตแล้วส่งให้หน่อยดีเออ อ่ะอีก15 วิทีเดียวเลย
โอเคมา
15 วิทีเดียวเลยมา
ต่อจ้า <laughs>
มา15 วินะ
ปากอยู่ไหนวะ
หาปากไม่เจอ
เอาใหม่เอาใหม่
หาปากไม่เจอ
นับด้วยนะ
ครบแล้วครบแล้ว user
เหรอไวไปเปล่า
ครบแล้วนะคะครบแล้วนะ จะขำทำไมไวไป เอ้ยเนี่ยครบแล้วหน้าซีดเลย ไม่เคยจูบกับเพื่อนเลยเอาจริงๆป่ะไม่เคยจูบเลย อะไร20 วิเลยนะเนี่ย user โหขี้โกงว่ะพอแล้ว
โอเคมาครับ
เปลี่ยนอารมณ์ไว้
user มาดอกของขวัญดอกไม้ดอกมงดอกไม้ของขวัญส่งมาเร็วเดี๋ยวไอ้เต้นเรีย
โอเคครับวันนี้จบไลฟ์แค่นี้ <laughs> มาดูกันจูบกันนะครับโอเคบ๊ายบาย
กของขวัญ ตอนนี้กำลังเต้นเรียกของขวัญนะคะ